สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sarathai ค่ะ วิธีทำขนมปังสังขยาชาไทย เมนูง่ายๆทำกินก็ได้ ทำขายก็ปัง ไม่ว่าจะจิ้มจะทาก็อร่อยล้ำ 1,000,000%ค่ะ
ส่วนผสม
1. ผงชาไทย 5 ช้อนโต๊ะ 2. เกลือ เศษ 1/4 ช้อนชา 3. น้ำตาล 110 กรัม 4. นมข้นจืด 150 กรัม 5. นมข้นหวาน 80 กรัม 6. กะทิ 150 กรัม 7. ไข่ไก่ 2 ฟอง 8. แป้งข้าวโพด 2 ช้อนโต๊ะ 9. น้ำเดือด 300 กรัม และ 10 ขนมปังค่ะ มีวิธีทำดังนี้จ้า ขั้นตอนแรกนำผงชาไทย เทลงใส่ถ้วย เติมด้วยน้ำร้อนๆ แล้วพักไว้สัก 20 นาที หรือจนกว่าน้ำชาจะเย็นนะคะ แล้วให้นำชาที่เราพักไว้จนเย็นมากรองค่ะ กรองกากออกนะคะ เพราะเราต้องการใช้เขาเฉพาะน้ำชาเท่านั้นค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นำไข่ไก่ 2 ฟองที่เตรียมไว้มาตอกใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ตีไข่ด้วยตะกร้อมือ สักประมาณ 2-3 นาที จนไข่ละลายดี หรือไม่ก็ขึ้นฟูค่ะ มาถึงขั้นตอนที่ 4 นะคะ คือค่อยๆทยอยเติมน้ำตาล เกลือ กะทิ นมข้นหวาน นมข้นจืด และตามด้วยแป้งข้าวโพดลงไปค่ะ แล้วตีจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ซึ่งส่วนผสมดังกล่าวเราได้จัดเตรียมไว้ตามปริมาณข้างต้นนะคะ ขั้นตอนที่ 5 เติมน้ำชาไทยที่กรองเตรียมไว้ลงไป แล้วตีให้ส่วนผสมที่กล่าวมาข้างต้น ทุกอย่างเข้ากันดีจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ขั้นตอนที่ 6 นำไปกรองค่ะ เพื่อกำจัดฝุ่นผงหยาบๆออก ขั้นตอนนี้จะทำให้เนื้อสังขยาที่ได้เนียนนุ่มค่ะ เมื่อส่วนผสมเราพร้อมแล้ว ก็เตรียมเปิดเตาค่ะ แล้วก็ต้มน้ำร้อนให้เดือดนะคะ แล้วนำส่วนผสมที่เตรียมไว้ เทใส่ภาชนะที่ทนต่อความร้อน ย้ำทนต่อความร้อนนะคะ เพื่อนำไปตุ๋นผ่านไอน้ำโดยใช้ไม้พาย คนตลอดค่ะ เพื่อไม่ให้จับกันเป็นก้อน หรือเนื้อสังขยาเป็นไตค่ะ คนจนได้เนื้อสังขยาที่เหนียวหนืดดีในลักษณะแบบนี้ แล้วยกลงจากเตามาวางข้างล่าง แล้วคนต่ออีกสัก2นาทีนะคะ เสร็จแล้ววางพักไว้ให้เนื้อสังขยาเย็นดี จากนั้นเราไปจัดเตรียมขนมปังกันต่อค่ะ มาดูวิธีจัดเตรียมขนมปังให้เหนียวนุ่มอร่อยและสวย วิธีการตัดขนมปังทำแบบนี้นะคะ มีเทคนิคค่ะ ให้เพื่อนๆนำน้ำร้อนใส่แก้วทรงสูง เพื่อใช้สำหรับแช่มีดที่ใช้ตัดขนมปัง แช่น้ำร้อนไว้สักประมาณ 20 วินาที แล้วค่อยนำมาเช็ดด้วยกระดาษหรือผ้าให้สะอาด แล้วถึงจะนำไปตัดขนมปังค่ะ จะทำให้ขนมปังที่ตัดออกมาเป็นชิ้นที่สวย ไม่เละไม่ร่วง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วางขนมปังแล้วตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม พอดีคำแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้นำขนมปังใส่ภาชนะที่ทนความร้อน นำไปนึ่งกับซึ้งสักประมาณ2นาที จะทำให้รสชาติของขนมปังเหนียวนุ่มอร่อยขึ้นกว่าเดิมค่ะ ตักแบ่งสังขยาใส่ถ้วยเล็กๆ ราดด้วยนมข้นจืด หอม หวาน มัน ขนมปังนุ่ม หนึบหนึบ อร่อยเข้ากันดีมากค่ะ นำขนมปังชุบด้วยสังขยาทำเสร็จใหม่ๆ รับประทานคู่กับโอวัลติน ไมโล โกโก้ กาแฟร้อนๆสักถ้วย หรือชาร้อนๆสักถ้วย ตอนเช้าๆ ก่อนออกไปทำงาน บอกได้เลยคำเดียวค่ะว่า สุดยอด อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย